J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอน คุณครูอาริดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนช่วงนี้นะคะ กลับมาเรียนออนไลน์นะคะ กับคุณครูดาเหมือนเดิมค่ะ จากคราวที่แล้วใช่ไหมคะ เราได้เรียนกันนะคะ ในเรื่องของนิทานเทียบสุภาษิต เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุนะคะ วันนี้นะคะครูดาจะพานักเรียนไปเรียนกันต่อ ในเรื่องอะไรนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูดาให้เวลานักเรียนค่ะ ไปหยิบแบบฝึกหัดนะคะ เปิดในหน้า สองร้อยสามสิบสอง ได้เลยค่ะหยิบกันมาแล้วใช่ไหมคะนักเรียน แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ ในบทนี้นะคะครูดามีเกมสนุกสนุกและมาทบทวนความรู้เดิมจากที่เราได้เรียนในคราวที่แล้วมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะอ่าครูดาจะให้นักเรียนนะคะ ลองตอบคำถามค่ะ จากบทที่เราได้เรียนไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ลองทบทวนดูซิ นักเรียนน่าจะตอบกันได้ทุกคนนะคะ ข้อแรกค่ะ นิทานเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ อยู่ในหนังสืออะไรคะ พร้อมหรือยังคะนักเรียนอลองทายกันดูสิคะว่าอยู่ในหนังสืออะไร และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ นิทานเทียบสุภาษิตค่ะ ถูกกันไหมเอ่ย ถ้าถูกนะคะก็นับคะแนนของตัวเองกันไว้เลยค่ะเรามาดูกันต่อในข้อถัดไปนะคะ ใครเป็นผู้แต่งเรื่องนี้คะอ่านักเรียนลองตอบดูสิคะว่าใครเป็นผู้แต่งคะ พร้อมหรือยังคะ ติ๊กตอก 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 และคำตอบข้อนี้คืออะไรคะนักเรียนอ่าเจ้าพระยาศรีหราชฤทธิไกรค่ะ นามเดิมท่านก็คือ ทองค้าสีหอุไรค่ะอ่าถูกหรือเปล่ากันเอ่ย ข้อนี้น่าจะถูกนะคะ เพราะว่าเป็นข้อที่ง่ายมากๆเลยค่ะนักเรียน เราไปดูกันต่อนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะในข้อถัดไปนะคะ ในเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุนะคะ สัตว์ตัวใดบ้างคะนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พร้อมหรือยังคะต้องบอกชื่อสัตว์ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วครูดาให้เวลานักเรียนค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบกันครบหรือเปล่า ลองมาดูคำตอบกันค่ะ อ่ามีมด แมลงวัน จิ้งจก สุนัข และแมวค่ะ ครบหรือเปล่าคะนักเรียน ครบห้าตัวหรือเปล่า อ่า น่าจะถูกกันทุกคนแน่เลยค่ะ เพราะว่าคำตอบข้อนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ และข้อนี้นะคะนักเรียนเรามาดูคำถามกันค่ะ จากเหตุการณ์ในเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ ต้นเหตุของการทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่เลยเนี่ยนะคะ เกิดจากอะไรค่ะ นักเรียนน่าจะตอบได้อยู่แล้วแหละข้อนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ติ๊กตอก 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 และคำตอบข้อนี้ก็คือ น้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับข้อนี้ สาเหตุเลยค่ะ ต้นเหตุนะคะที่เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันเลยนะคะ ถึงขนาดมีคนตีฟันกันก็คืออะไรคะนักเรียน น้ำผึ้งนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะในข้อถัดไปค่ะนักเรียน และข้อนี้คำถามก็คือ ในเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุมีความหมายว่าอย่างไรคะ โอ้ ง่ายเหมือนกันนะข้อนี้ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ยอ่ะถ้าพร้อมแล้วคุณครูให้เวลานักเรียนค่ะ ติ๊กตอก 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 และสำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือ น้ำผึ้งเพียงหยดเดียวอาจทำให้เกิดเรื่องราวเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันมากมายโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ เป็นยังไงคะคำตอบง่ายไหมคะนักเรียน เรามาดูกันต่อนะคะ ใครเป็นผู้ทำให้เรื่องราวทั้งหมดยุติลงค่ะ ใครคะนักเรียน ติ๊กตอก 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 ใครคะ อ่า นายอำเภอผู้ใหญ่บ้านและกำนันนั่นเองค่ะ ที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนะคะ ยุติลงได้ค่ะ มากันต่อกันที่ข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน ใครเป็นผู้ไขปริศนาแห่งการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองทายกันดูสิคะว่าคือใคร ติ๊กตอก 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 และคำตอบข้อนี้ก็คือ เด็กชายเจ้าของแมวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคำถามที่ครูดานะคะ ได้ยกมาถามนักเรียนนะคะ แต่ละข้อง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะตอบกันได้หมดกันทุกข้ออย่างแน่เลย พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเรียนกันค่ะ ในหน้า สองร้อยสามสิบสอง ได้เลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ บทเห่กล่อม พระบรรทม เห่เรื่อง จับระบำค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าบทนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องใดบ้างค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือจะได้ทราบประวัติผู้แต่งค่ะ บทนำเรื่อง บทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำค่ะ คำศัพท์น่ารู้ ถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาค่ะ สรุปความรู้ แล้วเราก็จะมาทำแบบประเมินนะคะ ทักษะนะคะ ท้ายบทกันค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเรียนกันเลยค่ะนักเรียน ประวัติผู้แต่งนะคะนักเรียน พระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บิดาเป็นชาวบ้านกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มารดาเป็นพระนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในกรมพระราชวังหลัง สุนทรภู่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดกวีแห่งกลสุภาพ บทกลของท่านนะคะมีความไพเราะ ประทับใจผู้อ่านด้วยถ้อยคำที่คมคาย สละสลวย ให้แง่คิด แสดงสัจธรรม ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยค่ะ สุนทรภู่ถึงแก่กรรมเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สิริอายุได้ หกสิบเก้า ปี และในโอกาสฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สองร้อย ปี วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ยกย่องสุนทรภู่เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม อนุสาวรีย์สุนทรภู่อยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ซึ่งทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ เรามาดูกันนะคะ บทนำเรื่องก่อนค่ะ สุนทรภู่นะคะ แต่งบทเหกล่อมพระบรรทมเหเรื่อง จับระบำสำหรับใช้ขับกล่อมพระโอรสพระธิดา ในพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ กับพระเจ้าลูกเธอในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และต่อมานะคะ ได้ใช้กล่อมพระบรรทม พระเจ้าลูกเธอในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ สุนทรภู่นะคะ ท่านแต่งบทเห เหกล่อมเรื่องนี้นะคะ โดยใช้เนื้อความตามตำนานความเชื่อค่ะ เกี่ยวกับฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่า ตำนานไทยโบราณนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าฟ้าแลบเกิดจากการที่นางเมขลานำดวงแก้วมณีมาแกว่งเล่นจนเกิดแสงแป๊บๆนะคะ ส่วนฟ้าร้องกับฟ้าผ่าเนี่ยเกิดจากการที่รามสูรค่ะ ขว้างขวางเพชรนะคะ อันเป็นอาวุธคู่กายไปยังนางเมขลาค่ะ หวังจะฆ่านางเพื่อแย่งชิงนะคะ ดวงแก้วมณีนั่นเองค่ะ แต่นางไม่เป็นอันตรายเพราะอำนาจแก้ววิเศษคุ้มครองอยู่ค่ะ นางมณีเมขลานะคะ หรือเรียกโดยย่อว่านางเมขลา เป็นธิดาพญามังกรแห่งนะคะ เจ้าแห่งสมุทร นางเป็นผู้มีอารมณ์เบิกบาน ชอบเที่ยวเล่น เมื่อโตเป็นสาวรุ่นค่ะ พญามังกรนะคะ นำไปถวายพระอินทร์ พร้อมด้วยดวงแก้วมณี พระอินทร์ตั้งให้เป็นนางสนม วันหนึ่งค่ะนางเมขลานะคะ ได้ขโมยแก้วมณี แล้วห่อออกมาจากวิมาน ไปเที่ยวเล่นร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆอย่างเป็นสุขค่ะ พระอินทร์พยายามติดตามพานางกลับมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงให้นางนะคะเป็นเทพธิดาทำหน้าที่ตรวจตราดูแลมหาสมุทร คอยช่วยเหลือคนดีที่ประสบภัยจากเรืออับปาง ไม่ให้จมน้ำตายค่ะ ส่วนรามสูรนั้นนะคะเป็นยักษ์ค่ะมีฤทธิ์มากกายสีเขียวมีขวานเพชรเป็นอาวุธมีความห้าวหาญมากค่ะเคยประลองฤทธิ์กับพระรามนะคะแต่สู้ไม่ได้รามสูรเป็นเพื่อนรักกับพระราหูค่ะจึงพยายามจะช่วยราหูให้มีร่างเต็มตัวเหมือนเดิมเนื่องจากราหูนะคะถูกพระนารายณ์ขว้างจักรไปตัดนะคะตัวขาดเพราะขโมยดื่มน้ำอมฤตหากรามสูรจับนางเมขลากลับไปถวายพระอินทร์ได้ก็จะขอให้พระอินทร์นะคะประทานพรช่วยราหูแต่บางแห่งก็ว่ารามสูรนะคะต้องการแก้วมณีเองรามสูรพยายามนะคะจะจับนางเมขลาด้วยการขว้างขวานใส่แต่ด้วยอำนาจของแก้วมณีทำให้รามสูรนะคะขว้างขวานพลาดทุกครั้งค่ะเมขลาหลบไปก็ยั่วรามสูรไปด้วยการโยนแก้วมณีเป็นประกายวูบวาบจึงเป็นความเชื่อว่าการที่ฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าเกิดจากการที่มณีเมขลานะคะกับรามสูรนะคะต่อสู้กันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูดาจะพานักเรียนนะคะมาฝึกอ่านนะคะบทเห่กล่อมพระบรรทมเห่เรื่องจับระบำค่ะ เห่เอ๋ยนางเอกมณีเมขลา ลอยเล่ในเมฆาถือจินดาดังดวงดาวโยนเล่นเห็นแก้วสว่างแวววามวาว ลอยฟ้าเวหาหาวรูปราวกับกินรีทรงเครื่องเรืองจำรัส อารามรัศมีชวี ชูช่วงดวงมณีเลื่อนลอยลีลามา เลียบรอบขอบทวีปอยู่กลางกลีบเมฆาเชยชมยมนาเฝ้ารักษาสินธู ครั้นปัจฉิมคิมหันถึงวสันตฤดูฟ้าคำรนฝนฟูเสียงสู้สู้สาดเซ็น ลอยล่องระอองอาบกระสินซาบทรวงเย็น เคยรำระบำเบนล่อเล่นกับเทวันชูแก้วแววสว่างรำด้วยนางสาวสวรรค์ล่อเลี้ยวเกี่ยวพันพวกเทวันกั้นกลาง ฉวยฉุดหยุดหยอกสัพพยอกเย้านาง โยนแก้วแววสว่างให้เนตรพร่างพรายเอ่ย เห่เอ๋ยเห่นาม เทพรามสูรมาร มีมือถือขวาน อยู่วิมานมณีนิล หน้าเขียวเขี้ยวงอก สีเหมือนดอกอินทนิล เมืองสวรรค์ชั้นอิน เกรงสิ้นทุกเทวา เลี้ยวรอบขอบพระเมรุ ตรวจตระเวนหา เห็นนางเอกเมขลา โยนจินดาดังเปลวเพลิง กับสุรางนางสวรรค์ ฝูงเทวัญบันเทิง จับระบำทำเชิง รื่นเริงบันเทิงใจ คิดจะใคร่ได้แก้ว เลิศแล้วแววไว แกว่งขวานชาญชัย โลดไล่เทวา ต่างวิ่งทิ้งกลับ โทนทัพรำมนา กลัวยักษ์หนักหนา หลบหน้าหนีไป เมขลากล้าแกล้ว ล่อแก้วแววไว โยนสว่างเหมือนอย่างไฟ ปราบไนยเนตรขุนมาร หน้ามืดหืดหาด กริ้วกราดโกรธทะยาน แค้นนางขว้างขวาน เปี้ยงสถานโลกา ฤทธิ์แก้วแคล้วคลาด ยิ่งกิ้วกราดโกธา โลดไล่ไขว่คว้า เมขลาล่อเวียน ยักษ์โถมโจมโจร นางก็โยนวิเชียร หลีกลัดฉวัดเฉวียน ล่อเวียนวงวน เปี้ยงเปี้ยงเสียงขวาน ก้องสถานสากล ไล่นางกลางฝน มืดมนในเมฆา นวลนางนั้นช่างล่อ รั้งรอร่อนลา เวียนไวไปมา ในจักรราศีเอย
ฝึกอ่าน บทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เฮเอ่ยนางเอก มณี เมฆ คาลา ลอยเร ในเมฆา ถือจินดาดังดวง ดาว โยนเล่น เห็นแก้ว สว่างแวว วาม วาว ลอยฟ้า เวหา ว รูปราวกับกิน นารี ทรงเครื่อง เรื่องจำรัด อารามรัศมี ชวี ชูช่วง ดวงมณีเลื่อนลอยลีลา มา เลียบรอบ ขอบทวีป อยู่กลางกลีบ เม ฆาเชยชม โยมนาเฝ้ารักษา ศีล ทู ครานปัจฉิม คิมหัน ถึงวสันตะฤ ดู ฟ้าคำรน ฝนฟู เสียงสู่สู่ สาด เซน ลอยลอง ละอองอาบ กระสิน สาบ สวง เย็น เคยรำระบำเบน ล่อเล่น กับเท วัน ชูแก้ว แววสว่าง รำด้วยนางสาว สวรรค์ ล่อเลี้ยวเกี่ยวพัน พวกเทวัน กัน กลาง ช่วยฉุด หยุดยอก สับพยอก ยาวนาง โยนแก้ว แววสว่าง ให้เนตรพรางพรายเอ่ย เฮ เอ่ยเฮ นามเทพรามสูร มาร มีมือถือขวาน อยู่วิมานมณี นิน หน้าเขียว เขี้ยวงอก สีเหมือนดอก อินทนิน เมืองสวรรค์ ชั้นอินเกรงสิ้น ทุก เทวา เลี้ยวรอบ ขอบพระเมรุตรวจตระเวน เห็นนางเอก เมขลา โยนจินดาดังเปลว เพลิง กับสุรางนางสวรรค์ ฝูงเทวันบัน เทิง จับระบำทำเชิงรื่นเริงบันเทิง ใจ คิดจะใคร ได้แก้ว เลิศแล้ว แวว วาย แกว่งควาน ชานชัย โลดลาย เท วา ต่างวิ่ง ทิ้งกลับ โทนทับ รำ มานา กลัวยักษ์ นักหนา หลบหน้า หนี ไป เมขลากล้าแกล้ว ล่อแก้ว แวว วาย โยนสว่าง เหมือนอย่างไฟ ปราบนายเนตรคุณ มาร หน้ามืด ฮืดหาด กริวกราด โกรธ ทยานแขนนางคว้างควาน เปรียงสถาน โลกา ฤทธิ์แก้ว แคล้วคลาด ยิ่งกริวกราด โกรธาโลดลาย ควายคว้า เมขลา ลอ เวียน ยักษ์โถมโจมโจร นางก็โยนวิ เชียนหลีกลัดชวัดชเวียน ล่อเวียนวง วน เปรียงเปรียง เสียงควาน ก้องสถานสากล ไล่นางกลางฝน มืดมน ในเม ฆา นวลนางนั้นช่างล่อ รังรอร้อน รา เวียนวายไป มาในจักราสิงเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ฝึกอ่านออกเสียงทำนองเสนาะกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ วันนี้นะคะครูดาก็มีการบ้านมาให้นักเรียนค่ะ ก็คือฝึกอ่านบทเหกล่อมพระบรรทมนะคะ เหเรื่องจับระบำกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านทำนองเสนาะอยู่ที่บ้านกันนะคะ เปิดเรียนมาแล้วนะคะครูดาจะให้นักเรียนนะคะ อ่านเป็นกลุ่มนะคะ แล้วคราวหน้านะคะครูดาจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนกันต่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูดาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ